Daily Hugs สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของพวกเรากันนะคะ
พี่ครับพี่ครับมาช่วยพี่ชายผมหน่อยครับพี่ชายผมล้มเท้าแพลงครับ
ไหนลงตรงไหนเดี๋ยวพวกพี่ไปช่วย
อยู่ตรงนั้นครับ
งั้นน้องนำไปก่อนเลยเดี๋ยวพี่ตามไป
ตรงนี้ครับตรงนี้ครับ
โอ๊ย โอ๊ย ปาพวกเราช่วยกันพยุงน้องแล้วรีบพาไปห้องพยาบาลเถอะ
หยุด
เอ้ายังไงกันเนี่ย
หลอกควายสบายใจจังหลอกกี่ครั้งก็ยังเป็นควายเด้
นี่พวกแกเหรอพวกฉันเหรอ
เดี๋ยวพวกแกเจอดีแน่
วันนี้ครูมีประชุมนะคะ ตอนนี้วิชาคาบภาษาไทยครูจะให้นักเรียนเขียนเรียงความเกี่ยวกับวันพ่อแห่งชาตินะคะ เดี๋ยวท้ายคาบครูจะมาดู มาร์ค เธอเป็นหัวหน้าห้อง ดูแลเพื่อนๆด้วยนะ
ครับครู
พี่จ๊ะจ๋าพี่น้ำมนต์ครูเรียกให้ไปช่วยหิ้วของที่ห้องประชุม
ป้าน้ำมนต์ไปกันเถอะเดี๋ยวครูมุกจะรอ
อ้าวน้ำมนต์จ๊ะจ๋าครูบอกให้เขียนเรียงความอยู่ในห้องไม่ใช่หรอ
ใช่ค่ะ เมื่อตะกี้มีเด็กสองคนมาบอกพวกหนูว่าให้มาช่วยครูมุกหิ้วของค่ะ
นี่พวกเธออย่ามาหาข้ออ้างนะครูบอกแล้วใช่ไหมว่าเขียนเรียงความอยู่ในห้อง ถ้าครูไม่ออกมาเข้าห้องน้ำเนี่ยก็คงไม่เห็นพวกเธอ
ไม่ใช่นะคะ เมื่อกี้มีน้องเขามาบอกจริงๆค่ะ
เรื่องน้องชื่ออะไร เดี๋ยวครูจะเรียกมาถาม
หนูไม่รู้จักชื่อน้องเขาค่ะครู
นี่ครูไม่ตลกด้วยนะ กลับไปที่ห้องไปคัดไทย ร้อยจบ
ค่ะ น้ำมนต์เด็กคนนั้นน่ะใช่คนที่เท้าแพลงปะ เออ นั่นดิ ก็ว่าหน้าตาคุ้นๆอยู่ อย่าให้เจออีกนะเดี๋ยวแม่จะจัด
พี่ครับพี่ครับช่วยด้วย ช่วยด้วยครับ พี่ชายผมเจ็บท้องครับ
นี่ไอเด็กเหลือขอชอบหลอกชาวบ้านไปเลยนะ
พูดจริงๆนะครับพี่
ไม่เชื่อแกหรอก
ต่อให้แกจะร้องไห้เป็นสายเลือดอะฉันก็ไม่มีวันเชื่อแกหรอกปะพวกเราไปกัน
เอ๊ะ เดี๋ยวกลับไปตรวจสอบอีกทีดีกว่า อ้าว ทำไมพวกเธอยังไม่กลับบ้านกัน
พี่ชายผมเจ็บท้องเดินกลับบ้านไม่ได้
ปะงั้นเดี๋ยวครูพาไปโรงพยาบาลนะ
อ้าวครูคะ น้องเขาเป็นอะไรเหรอคะ
น้องเขาปวดท้องน่ะ
ระวังโดนหลอกนะคะ เด็กพวกนี้แหละที่หลอกหนู
ส
ส
วั
วัสดีครับครู
สดีครับครูมุก
โทมัส ปวดท้องหายดีแล้วนะคะ
หายดีแล้วครับ
ไอวิน โทมัส การโกหกมันไม่ดีนะลูก ครูขอให้พวกเธอปรับตัวกันใหม่นะ
จากเรื่องเมื่อวานผมเข็ดแล้วครับ
ผมจะไม่โกหกนะครับ
ครูดีใจนะที่พวกเธอสำนึกผิดกัน ต่อไปก็เป็นเด็กดีนะ อ๋อ แล้วก็อย่าลืมไปขอโทษพี่กีวี่ น้ำมนต์ แล้วก็จ๊ะจ๋าด้วยล่ะ
ครับ